โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์แผนทองคำนะครับ ประจำวันที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับแผนทองเรานะครับ เมื่อวานนะครับเราได้ให้แผนหน้า buy กันไปนะครับสำหรับโซนสองเนาะนะครับ ก็คือบริเวณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าสามารถเติมได้อยู่นะครับ บริเวณนี้ก็ยังมองว่าถ้าเขายืน สี่สิบ ได้นะครับ เป้าหมายสำคัญก็คือ สี่พันห้าสิบ นะครับ โอกาสที่จะไปถึงนะสำหรับโซนนี้นะ เท่าที่ผมมองนะครับ ทีนี้นะครับ โซนเนี้ยยังไม่หลุดโลนะนะครับ ก็คือยังเป็นฐานของการยกอยู่นะครับ ยกฐานอยู่นะครับเนาะแต่ลักษณะของกราฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ bearish flat นะครับเนาะมันมีโอกาสเทเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะเนี้ยนะครับ จังหวะเทเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จังหวะนี้นะนะครับ ต้องรอดูนะครับ ตรงเนี้ยน่าจะมีโอกาสขึ้นไป test บริเวณสัก สิบสองถึงสิบห้า นะครับเนาะมีการกลับตัวตรงนี้นะนะครับ แต่ไม่ confirm นะ มา confirm แท่งแท่งตรงนี้เนาะนะครับเท่าเท่าเท่าที่เราเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ มา confirm แท่งสี่นะครับ แล้วเบรกทะลุเลยนะครับ ผมเองมองว่าเสี่ยงนะครับ คือไม่ใช่ว่ามองว่าเข้าไม่ได้นะ แต่โซนเนี้ยมองว่าเสี่ยงปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะลงมาแล้ว retest แล้วร่วงต่อนะครับ ผมเลยไม่ได้ให้แผนนะครับ ผมเลยมองเป็นโซนสองก็คือกรอบราคานี้ กรอบนี้นะครับเนาะโซนนี้นะครับอ่าโซนสองก็คือโซนหนึ่งเนี่ยถ้ามีการเบรกได้แล้วยืนได้นะครับ ก็มองว่าโซนโซนสองเนี่ยน่าจะน่าสนใจกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราแพ้เราอาจจะยอมใต้นี้ก็คือจบถูกปะแต่ถ้ามองว่าเนี่ยเป็นเป็นการ confirm ที่เขาจะขึ้นแล้วนะครับสำหรับการที่เขาย่อลงมาเมื่อเช้านี้ ก็มองว่าแผนนี้น่าสนใจกว่านะครับสำหรับหน้า buy นะครับ ก็ยังมองเป็นหน้า buy อยู่นะครับสำหรับแผนที่เราให้เนี่ยเราจะให้กันประมาณโซนนี้นะครับ ให้เก็บตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง แปดสิบเก้า นะนะครับ แล้วก็ไปเก็บ ที พี สักประมาณสัก สิบห้า นะครับ สิบห้า แล้วก็เมื่อเช้านี้เมื่อกี้นี้สักครู่นี้ให้แผนไปแล้วนะครับสำหรับ วี ไอ พี เนาะนะครับ ก็เก็บได้ถึง สิบห้า สิบ สิบสี่ ถึง สิบห้า นะครับ ระยะนี้ก็เป็นระยะที่สามารถเติมได้นะครับเนาะแล้วก็เก็บระยะที่ สองพัน สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คือกราฟเนี่ยเป็นการพักตัวนะครับ แล้วก็ sideway ในกรอบและแคบลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือเราห้าม overtrade เนาะนะครับ เราจะไม่ overtrade เลยนะครับ เล่นจังหวะแบบสะสมคำนวณพอร์ตนะครับ กราฟเนี่ยอาจจะยังกลับสู่เทรนยังไม่ได้ตอนนี้นะครับ เพราะว่าการปรับฐานเขายังไม่จบนะครับ อาจจะมีการย่อก่อนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นลักษณะของเบรกเส้นสีขาว ถ้าทะลุนะครับ ถ้ามีการ time frame ใหญ่มีการ ขึ้นแล้วลงนะครับ แล้วทะลุตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นไม่ได้เขาจะลงต่ออย่างนี้นะครับ เนาะเขาจะลงต่อแบบนี้ตามที่เห็นนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรามารอดูว่า ตรงเนี้ย ลุ้นว่ายืนได้ไหมนะครับ กรอบนี้นะครับ ถ้ายืนไม่ได้นะครับ เราจะยอม stop ที่ low นี้กันนะครับ แต่ถ้ายืนได้นะครับ เขามีโอกาสที่จะกลับไปโซนบนเนาะนะครับ เพราะว่ายังไงโครงสร้างหน้า buy เนี่ย มีโอกาสที่มันจะ กลับมา strong trend อยู่แล้วนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะให้เล่นหน้า buy ไปก่อน แล้วอาจจะมาเล่นตบ sell กันตรงราคานี้ หนึ่งเจ็ด นะครับ ตบ sell กันหนึ่งเจ็ดก็ได้นะครับ โซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น โซนเข้านะครับ เราอาจจะเข้ากันตรงนี้นะครับ จากแผนวันนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โซนนี้ เก็บเลยนะครับ โซนนี้นะสำหรับแผนวันนี้นะนะครับสำหรับแผนวันที่สี่นะนะครับ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็เดี๋ยวจะอัปเดตไปอีกทีนะครับ อาจจะมีแผนสองแผนสามเพราะว่าหนึ่งห้อง วี ไอ พี เราจะให้ประมาณวันหนึ่งประมาณไม่เกินสามแผนนี่แหละครับ แล้วก็เล่นจบละเช้ากลางวันเย็นนะครับเนาะเช้าบ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอาจจะมีไลฟ์สดนะครับในช่อง TikTok นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ สิ่งที่เราจะควรทำเนี่ย เราควรคำนวณพอร์ตดีๆนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละแท่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะผันผวนสูงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะต้องคำนวณพอร์ตดีๆนะครับ อ่ะแผนนี้นะนะครับ มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเบรกนะครับ เพราะตอนนี้เขาย่อแนวต้านเนาะนะครับเขาอาจจะย่อลงมาสะสมอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะกลับตัวขึ้นไปเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โซนนี้ก็ถือว่าเข้าได้นะครับ เก็บสั้นได้นะ เก็บสั้นไปก่อนก็ได้ หรือพอใจเก็บตรงไหนก็เก็บได้เลยนะครับ แต่ว่าเป้าหมายคือ สิบสี่ นะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อตรง สิบเจ็ด ยี่สิบ สักหน่อยเนาะนะครับ เพราะตรงนี้ก็จะมีต้านของ time frame ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อ time frame นี้นะครับ ตรงนี้ก็อย่าไป overtrade นะครับ สะสมราคาไว้เนาะนะครับ ช่วงนี้นะ ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เขาเทมาเนาะ เป็นการย่อปรับฐานเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับ ส่วนมากนักลงทุนก็จะไม่ค่อยเล่นนะสำหรับโซนสำหรับโซนพวกนี้นะนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดู บี ที ซี นะครับว่า ยังไงนะ เมื่อคืนผมช้อน บี ที ซี มาด้วยนะครับ เมื่อคืน ช้อนมาเหมือนกันนะครับ เนาะ ช้อนตรงนี้มานะครับช้อนกรอบตรงนี้มาเลยนะครับเมื่อเช้านี้ก็ลงต่อนะนะครับก็ตรงนี้ก็ยังเป็นโซนเก็บนะครับเป็นโซนเก็บอยู่นะนะครับเป็นโซนที่ ลักษณะของเก็บของนะครับเนาะ การที่เขาจะเก็บของเนี่ยจะมีเจ้าฝั่งหนึ่งที่ เจ้าที่เขารอราคาอยู่เนี่ยเขารอที่จะอัดเงินเนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องเทขายส่วนหนึ่งเทขายทางกำไรนะครับแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นอ่ะอัดเข้าไปเพื่อให้ได้ราคาถูกที่สุดนะครับเนาะ แล้วเขาก็จะได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ Bitcoin อาจจะ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตรงนี้นะครับยังอยู่ในโซนของ จะบอกว่าตีนเขาก็ได้นะนะครับตรงนี้ก็แนะนำ ดี ซี เอ นะนะครับแนะนำ ดี ซี เอ เนาะนะครับ อาจจะเป็นลักษณะอย่างที่ผม คำนวณ และก็วางแผนไว้ให้นะครับแบบนี้เนาะนะครับอย่าไปสนใจนะครับว่าเท่าไหร่นะครับสนใจปลายทางอย่างเดียวนะนะครับเนาะเล่นสั้นได้นะครับมองว่าวันนี้ถามว่าเล่นหน้าเล่นหน้าไหนนะครับ ผมมองว่า บี ที ซี เนี่ย เล่นหน้าบายต้องรอลงมากรอบนี้ก่อนนะครับต้องรอลงมากรอบนี้เนาะแล้วก็รอให้เข้า ระยะสั้นก็ได้นะครับรอให้เข้าระยะสั้นนะครับสำหรับใครที่เล่น spot เนาะนะครับกรอบนี้ แสน แสนห้าพันนะครับรอประมาณนี้แล้วก็เล่น ย่อแล้วเล่น buy ตรงนี้นะครับสำหรับกรอบนี้นะ เดี๋ยวให้แผนไว้ คร่าวๆนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่อง TikTok เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ stop ก็ต้องประมาณต่ำกว่านี้เลยแสนสามสามพันนะครับแล้วก็ส่วน ที พี เนี่ย ไปเก็บบน high นี้ก่อนนะครับเก็บ high นี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บอีกแสนหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เนาะแล้วก็แสนหนึ่งหนึ่งสองนะครับกรอบนี้นะครับสำหรับ บี ที ซี เนาะ คือที่ผมมาวิเคราะห์ให้สั้นๆเนี่ยเพราะว่ามันจะยาวเกินไป ผมก็เลยวิเคราะห์ให้ก่อนหน้านี้แล้วดูกราฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มองให้แล้วนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้สำหรับ ห้อง วี ไอ พี นะครับสำหรับกลุ่ม The Snap Trader นะนะครับ ส่วนทองคำนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีคู่เงินคู่ไหนยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับส่วนมากคู่เงินก็ ผมจะเทรด จี บี พี เนาะนะครับถ้าใครอยากได้คู่ไหน ก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับผม อ่ะทองคำตอนนี้เขาย่อลงมานะครับก็สามารถที่จะมาแบ่งรับได้ตรงนี้นะครับเนาะมาแบ่งรับได้นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาถึงประมาณสักเนี่ย แปดหกแปดเจ็ด ก็ไม่สายเกินไปนะครับ พยายามย่อแล้วก็ แล้วก็หาจังหวะเข้าในโซนที่เป็นแนวต้านเล็กๆนะแนวรับเล็กๆนะนะครับ อ่ะโอเคสำหรับสำหรับวันนี้นะก็ วิเคราะห์ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับทองคำนะนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในช่อง TikTok นะนะครับสวัสดีครับ
These were seasons we